โอเคก็ วันนี้ ก็กลับมาดูต่อ โอ้เซอร์ไพรส์มากเมื่อวาน ตั้ง setup เอาไว้แล้วก็ ไปนอน ผลปรากฏว่าตื่นมาไปทำงานไม่รู้เรื่องรู้ราว แล้วก็ ที พี เฉยเลย ที พี ประมาณตอนไหนวะ ตอนมันเก้าโมงเลยจริงๆแล้วเก้าโมงหรือเปล่าเก้าโมงนี่เกือบเกือบ เก้าโมง เที่ยงสิบเอ็ดโมงเที่ยงเลยแหละ ที พี นะที่ ที พี เข้าไป ก็ตามแผนนะครับ ก็ตามแผน จะเห็นได้ว่าเมื่อวานนี้ผม mark up เอาไว้ประมาณ เนี่ย ก็ตรงนี้เลย แล้วก็ตั้ง ตั้งเอ่อ buy limit เอาไว้ เอ้ย ตั้ง sell limit เอาไว้ดิ เออ ตั้ง sell limit เอาไว้ แล้วก็ เอส แอล ตรงนี้นะครับ ก็ตามแผนแล้วก็ชนะไป ไม้นี้ก็ชนะถือว่า เลิกดีนะ เป็นไม้แรกของ การทำช่องและการทำเพจเลยที่โอเคชนะไป ทีนี้ ถือว่าอันนี้ก็ถือว่าจบกันไปเราชนะละนะครับ ก็ทำการบันทึกการเทรดตาม ตามปกตินะครับ ตามหลักการที่เข้าแล้วก็สถิติต่างๆ เพื่อเก็บเอาไว้ทีนี้ มี time frame ย่อยที่ผมอยากลองเข้าดูตาม ตามหลักการ เดียวกันนะครับ แต่ว่าเป็น time frame เล็ก เพราะว่า ของเมื่อวานครับทำไอชุดเนี้ยชุดเนี้ยจะเป็น time frame เอ่อสิบห้า นาที โดย mark up ตั้งแต่ day หนึ่ง เนี่ย day หนึ่ง day หนึ่งเนี่ยที่ mark up ว่า เล่น sell limit เนี่ยเพราะว่ามันชนเอ่อ supply นะครับ ชน supply ชน supply ตัวนี้ แล้วก็ใน time frame ย่อยๆ เนี่ย time frame เอ่อ สี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับ มีอาการทิ้งแท่งแดงลงมา นั่นก็หมายความว่า น่าจะเป็นจุดกลับตัวของ harmonic harmonic ที่จะเกิดขึ้นนะครับ เนี่ยก็อ่านไว้เป็น harmonic นะครับ ซึ่งใน time frame ใหญ่อาจจะเป็น harmonic อ่า น่าจะ butterfly ดูทรงแล้วจะเป็น butterfly เพราะว่า Fibo มันได้ประมาณ ได้ประมาณเจ็ดสิบแปดจุดหกอ่ะ เออ ก็น่าจะเป็น butterfly นั่นก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะเป็น X A B B ไป C นะ เป็นขา B ไป C เนี่ยอาจจะเป็นขา B ไป C ของ harmonic นะครับ อาจจะเป็นขา B ไป C ของ harmonic ซึ่งพอมันกลับตัวแล้วก็จะเด้งขึ้นต่อ แต่ต้องห้ามเกิน demand zone ตรงนี้ ห้ามเกิน demand zone ตรงนี้ถึงจะใช้ได้นะครับ ทีนี้ ก็เลยเทรดขาลงในชุดนี้ mark up ไว้ sell limit ตรงนี้ ผลปรากฏว่าก็ ที พี พอดีก็ถือว่า อืม ตลาดก็ก็ให้โชคแก่เรานะครับ ก็ถือว่า อ่า เป็นโอกาสที่ดีในการ forward trade ในในหลักการต่อไปแล้วก็ mark up ต่อ ซึ่งพอผมมาเจอชุดนี้เนี่ยก็ยังอยากจะเทรดนะครับ ตามตามนี้อยู่ เพราะว่า mark up ดูที่ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ถ้าดูจากอันนี้แหละก็พบว่าอ่ะดูที่ day day กันก็ได้ ดูจากที่ day เนี่ยพบว่ามันมีการลงมาถึงประมาณ สี่พันสี่ร้อย ป่ะ สี่พันสี่ร้อยแปด หน่วยอะไรเงี้ยก็มีการลูดขึ้นอย่างหนักอาจจะเป็นข่าวของวันนี้แหละ หรืออะไรสักอย่างแหละลูดขึ้น ทีนี้ สี่ ชั่วโมงเนี่ยก็พบว่าตรงนี้เป็น doji นะครับเป็นเป็นไส้ doji ซึ่งมันไม่ได้เป็นทิศทางการไหลแบบแบบแบบว่าอ่า high higher low higher low อะไรเงี้ยเนี่ยมันมันยังแบบยังยังยังลงยังลงแบบว่าไม่ใช่ไม่ได้มีแรงขนาดนั้น นั่นก็หมายความว่ามีโอกาสสูงมากที่ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยจะเป็น sideway นะครับ ซึ่งก็เริ่มเริ่มที่จะ sideway แล้วเห็นปะมันไม่ได้แบบลงลงเป็นเทรนอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นแบบเนี้ยมันไม่ได้แบบว่า follow อย่างเงี้ยมันเริ่มที่จะแบบ sideway เริ่มจะแบบ sideway อะไรอย่างเงี้ยละซึ่งก็หมายความว่ามันอาจจะพักตัวแล้วก็ดีดขึ้น ซึ่งมันสอดคล้องกับ Fibo Fibo ใหญ่ของ day เอช โฟร์ ก็ได้ Fibo ใหญ่ เอช โฟร์ เนี่ย อันนี้ผมตีไปเรียบร้อยแล้ว มันคือช่วง ช่วงของ สามสิบสาม สามสิบแปดจุดสอง จนถึง เอ่อ เนี่ย มันคือช่วง สามสิบแปดจุดสอง จนถึง แปดสิบแปดจุดหก ก็คือแถวๆนี้ แล้วก็จะดีดขึ้นประมาณ เนี่ยครับ เป้าใหญ่ อันนี้คือช่วงนี้เลย โซนนี้ ผม mark เอาไว้โซนนี้ จนถึงโซนนี้ก็คือช่วง อ่า สามสิบสาม สามสิบแปดจุดสอง จนถึง แปดสิบแปดจุดหก ก็คือช่วงโซนนี้ที่มัน ที่มันพอลงมาถึงปุ๊บเนี่ย มันอาจจะกลับตัวในช่วงโซนนี้แหละนะครับ ในช่วงโซนนั้นแล้วก็ค่อยดีด ดีดขึ้นไป ซึ่งอันนี้เป็นมุมของ time frame ใหญ่ เราก็ต้องมาหาว่านะครับ มาหาว่า ใน time frame ย่อยๆ เนี่ย มันจะมีโอกาสกลับตัวตรงไหน ก็อาจจะไล่ดูนะครับ mark up ตั้งแต่ ตั้งแต่ day mark up ตั้งแต่ day แล้วก็ เอ่อ หนึ่ง H ลงไปนะครับ หนึ่งชั่วโมงลงไปเนี่ย mark up ลงไป mark up ลงไปเรื่อยๆ ตอนนี้มันยังไม่กลับตัวหรอก แต่เราสามารถที่จะเล่นสั้นได้นะครับ ผมก็เลยหา pattern ที่นะครับ ตอนนี้ก็ดูว่า เอช หนึ่ง เนี่ย หนึ่งชั่วโมงเนี่ย มันกำลังเหมือนกับว่า sideway อยู่ และข่าวออกมาหรือเปล่าวะ ข่าวหรือเออเนี่ย ทุ่มหนึ่งเนี่ย ช่วงทุ่มหนึ่งนะครับ มีข่าวหรือเปล่า ไม่แน่ใจดูกัน ช่วงทุ่มหนึ่งวันนี้ today ทุ่มหนึ่งข่าวอ๋อสองขึ้นข่าวไปละโอเคสถานทางนี้ก็ปลอดภัย โอเค ทีนี้ช่วงหนึ่งชั่วโมงครับ มัน มันเหมือนกับว่ามันกำลังจะเอ่อ sideway อะไรประมาณนี้เนี่ยกำลัง sideway อะไรประมาณเนี้ยอยู่นะครับ ซึ่งมีโอกาสสูงที่อาจจะเด้งขึ้นไปต่อได้ เพราะว่ามันก็มีสองแบบเนาะ sideway เพื่อลงกับ sideway เพื่อดีดขึ้นต่อ ทีนี้ต้องมาดูหลักการว่าเราจะเล่นยังไงต่อได้ ผมไปเห็น move นี้ครับ move ของ time frame ย่อยก็คือ สิบห้า นาที สิบห้า นาทีผมเปิดเจอแบบนี้มา ผมก็มองว่า เอ้ย ไอ้ตรงเนี้ย มันเหมือนจะเริ่มกลับตัวหรือเปล่า เพราะว่ามัน มันไม่ได้แบบ higher low higher low เรื่อยๆ มันเริ่มที่จะแบบกลับมาทำ high อย่างนี้ ผมก็เลยมองว่า ผมน่าจะเข้าเทรดในจุดของ CHoCH B O S ได้ แต่เป็นใน time frame ย่อย ก็คือ mark up ตรงนี้ครับ เห็นตรงนี้เป็น B O S ให้ CHoCH อันนี้เป็น change of character นะ แล้วก็ตรงนี้เป็น break of structure อย่างนี้นะครับ ซึ่งผมก็ตี demand ครับ ปกติทั่วไป ตี demand ปกติทั่วไปเพื่อเข้าเทรดนะครับ แล้วก็ mark up จุดเทรดตาม Fibo ก็คือช่วงนี้ ชุดนี้ ประมาณเอ่อหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ จนถึง สี่สี่สอง นะครับ แล้วก็ set up trade อาจจะ ยี่สิบ ก็ได้นะ เอส แอล ที่ สิบห้า นะครับ ใต้กล่อง ที พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด อาร์ สี่สิบ อาจจะปิดก่อนเป้านะครับ ประมาณนี้ ที พี สิบ ก็ set up ประมาณนี้แล้วก็ลองเทรดดู ไม่รู้ว่าจะผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่ามันก็ มันก็มีโอกาสที่จะแพ้ได้ เพราะว่าแน่นอนว่ามันข้อแรกคือมีโอกาสที่จะแพ้คือ หนึ่ง มันยังไม่จบขาลงที่ B ไป C ของ Harmonic Pattern ใหญ่ สอง ก็คือว่ามันเป็น time frame เล็ก ซึ่งน้อยมันสูงนะครับ น้อยมันสูง มีโอกาสที่จะโอ้ ชิบหายละ <laughs> อันนี้ผมได้ออเดอร์นะ แต่ว่า แต่ว่าไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า ก็ลอง ลองเดิมพันดูครับ ซึ่ง เอส แอล ก็ตรงเนี้ย สิบห้า ก็ถึงแพ้ก็ไม่เป็นไรครับ แพ้ก็ประมาณไม่กี่ดอล ก็ชิลครับ ชิล รอไป อาจจะรอลุ้นจนกว่าจะเห็นผลลัพธ์ก็ได้ อันนี้คือผมได้ออเดอร์เนาะ มันมาถึงตรงเนี้ย ยี่สิบ เนี่ย เออ ผมได้ออเดอร์ละ ผมดูกันทีหลังว่าจะเป็นยังไงวะโอ้โห เนี่ย CHoCH บอสครับ ทีนี้มันก็ต้องมาเป้าประมาณนี้ครับ สี่สิบ อะไรเงี้ย อ่า ผมก็รอ รอได้ครับ รอได้ และสิ่งที่มันน่าจะเกิดขึ้นก็คือว่า ตรงเนี้ยมันเหมือนจะโดนกวาดไปแล้ว เป็น liquidity นะ เป็น อ่า liquidity แบบหนึ่งนะ liquidity แบบหนึ่ง ซึ่งมันก็โดนชุดนี้กวาดไปแล้วนะครับ แน่นอนว่าไอ้เชื้อเพลิงตรงเนี้ยมันน่าจะยังเกิดขึ้นได้อยู่ ก็เลย ลองดูว่ามันจะมีเนี่ย supply ย่อยๆตรงไหนบ้างอ่ะอย่างเช่นตรงนี้ อันนี้ก็เป็น supply ย่อยที่ยังไม่ได้มาแตะ เนี่ย supply ย่อยที่ยังไม่ได้มาแตะ ผมก็ทายว่ามันน่าจะ โอ้โห มาแตะ supply ย่อยสักหน่อยแล้วก็ค่อยลงต่ออะไรเงี้ย แต่ทีนี้ผมน่าจะโดนว่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราตัดสินใจไปแล้ว ตามหน้าเทรดนะครับ ก็ได้บันทึกการเทรดอะไรไป ก็ mark up ก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้ถ้าจะให้ชัวร์ก็ต้อง ถ้าให้ชัวร์นะครับ ก็รอยาวเลย รอยาวจนกระทั่งถึงโซน demand ใหญ่ๆที่ผมเขียนไปนะครับ แล้วก็รอดูพฤติกรรมว่า price action หรือการกลับตัวในในหนึ่งชั่วโมงเนี่ย มันออกมาเป็นแบบไหนนะครับ มันออกมาเป็นแบบไหน อย่างเช่นในลักษณะเนี่ยถือว่าค่อนข้างสวย แบบเนี้ยค่อนข้างสวยเลย เป็นจุดที่ให้น่าเข้าเทรดนะครับ ค่อนข้างสวยเลย ทีนี้ครับ ทีนี้ก็มีความเป็นไปได้ว่า อันเนี้ยมันผมก็เล่นสวิงสั้นเนาะ เล่นสวิงสั้น ไม่รู้เลยว่ามันจะไปไกลถึงแค่ไหนนะครับ ในสี่ชั่วโมง ในสี่โมงก็ยังแดงชัดเจนอยู่นะ ทำ ทำ low ด้วยซ้ำอะ ทำ low ด้วยซ้ำ ก็มีโอกาสแพ้นะ มันจะมีโอกาสแพ้ที่ ที่เราไม่ได้ตาม ตาม ตามเทรนด์ใหญ่นั่นแหละ ตามเทรนด์หลักเทรนด์ใหญ่นะครับ ก็มีโอกาสแพ้ได้ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า อันนี้มันเป็นแท่งเทียนใช่ไหมอันนี้ low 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 ครับ แต่อันนี้มันไม่ใช่ทำ ทำ low ไว้เนี่ย อันนี้มันไม่ได้เกิด low แต่มันเกิด low แท่งต่อไปนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นจุดน่าสนใจที่ทำให้ผมเนี่ย มองว่า หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยอาจจะเป็น sideway ก็เลยเทรดขาส่วนเทรนหลักได้นะครับ ส่วนเทรนหลักได้ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าผมจะชนะหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ก็มาลุ้นกันต่อไป setup ของวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ลองเทรดดูครับ แล้วก็จะมีจุดหนึ่งที่น่าจะเป็นไปได้ในการกลับตัวก็คือโซน โซน เอฟ วี จี ใหญ่ตรงนี้ เนี่ย โซน เอฟ วี จี ใหญ่ๆตรงนี้ โซนเนี่ยครับ เป็นโซนที่น่าจับตามอง แต่ว่าแน่นอนถ้าจะเทรด เอฟ วี จี เนี่ย โอ้โห มันก็ค่อนข้างกว้างใช่ไหม เมื่อเทรนกว้างเราก็ต้องดูได้ว่าตอนที่มันมาย่ำๆใน เอฟ วี จี เนี่ย มันเกิด price action อะไรบ้างในการกลับตัว แล้วก็พยายามดูโครงสร้างย่อยเยอะๆนะครับ ดูโครงสร้างย่อยเยอะว่ามันจะเป็น CHoCH BOS เมื่อไหร่ มันจะกวาด liquidity pool เมื่อไหร่อะไรเงี้ย มันก็ต้องเกิดแบบนั้นก่อนเราถึงจะดำเนินงานตามเทรนหลักนะครับ โอ้โห ของผมมาละแท่งเขียวนะครับ ตอนนี้ก็ได้ออเดอร์เรียบร้อยนะ ไอ้ตรง ผมน่าจะเข้าไว้สอง สองไม้มั้ง ตอนนี้ก็มาลุ้นกันครับว่าจะ ที พี หรือ เอส แอล นะครับ เดี๋ยวจะโชว์ผลลัพธ์ในเพจแล้วกัน วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ เบาๆเบาๆ